บริษัทนำคนต่างด้าวมาทำงานในประเทศ Central Unity กรุ๊ป เซอร์วิส จำกัด เข้ารับรางวัล FAIR FISH Responsible Recruitment Award for Excellent Commitment จาก Plan International Thailand รางวัลดังกล่าวเป็นการยืนยันว่า บริษัทใช้แนวทางธรรมาภิบาลการจ้างงาน Responsible Recruitment Model ในการสรรหาแรงงานข้ามชาติตลอดกระบวนการสรรหา เพื่อขจัดปัญหาการใช้แรงงานบังคับ และการค้ามนุษย์ในห่วงโซ่อุปทานของภาคธุรกิจแปรรูปอาหารทะเลในประเทศไทย โดยมีพิธีมอบรางวัลในวันที่ สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมเซ็นซันเพจ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร รางวัล FAIR Fish Responsible Recruitment Awards รับประกาศนียบัตร FAIR Fish Certificate of Appreciation สำหรับองค์กรที่สนับสนุนการส่งเสริมการดำเนินงานการสรรหาแรงงานด้วยความรับผิดชอบ เป็นอีกหนึ่งในความภาคภูมิใจของทีมงาน Central Unity Group Service นำเข้าอย่างมั่นใจ ใส่ใจมาตรฐาน บริการเหนือระดับให้